ลงแล้วเนาะลงสนามแล้วเด้อ ตอนนี้กำลังลงเนาะ สิบพันดำเนาะกำลังลงเลย ลงแล้วลงสนามแล้วโอ้ยสวยๆเบิ่งเด้อ
Nó cầu phá đun trong
แกนแล้วเด้อสิบพันดำเนาะแล้วก็
nhóm bắt ngồi đó
สร้างแดงเนาะ
à sẽ sử dụng đầu lịch chán
เบิ่งเด้อส่วนเลยเอาเลย เอาเอาเลยเอาเลย เอา เอาเอ้ยแทงเลยแทงเลย แทงเลยโอ้ยโอ้ย เบิ่งดีๆเด้อจะแทงให้เอาเบิ่งเด้อ ตัวดามเนี่ยสิบพันดามนี่ใส่ทนเนาะทนหลายเด้อสิบพันดามนี่ ขนาดนี้บ่ออกเนาะ เบิ่งดีๆเด้อ
Bây giờ đó
บ่เห็นแทงเด้อ
cái là sai nè
เบิ่งดีๆเด้อจะแทงให้เขาเบิ่งเด้อ เอา เอาเลย
cái có phải dùng gì nó
โอ้ย
để nhân tế nè
เอาเลย อุ้ย เอาเลยเอาเลย เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชมทุกคนเด้อ จะเห็นแทงไหน ย้ำว่าเห็นแทงไหนเอาเอ้ยเอ้ย เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
Hay
อุ้ย
trong tế nè cái tiếng này
เอ้ยเอ้ย เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
thì lia mà nhưng chỉ trong đâu cho nó ít rồi lên rồi nó thay rồi còn đâu cho chị tí nữa nè
เอาเอา เบิ่งดีๆเด้อ เดี๋ยวจะแทงเขาไม่เห็นเนาะ แทงแล้วเขาไม่เห็นเด้อ เอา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  โอ้ยแทงน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะ แทงน้อยเดียวแล้วเด้อเบิ่งเด้อ แทงน้อยเดียวแล้ว เอาเอา แทงน้อยเดียวเนาะ เอาเอา
Mà hay lo lú rồi sẽ chèn xin lia chèn lo lên lo có lên có thế
ทนหลายเนาะสายทนเด้อ สร้างแดงนี่ก็ทนหลาย เอา เอ้ยเอาเอา เกือดแทงเกือดแทงเนาะ
ใส่เส้นนะอย่าเลยจัง
เบิ่งดีๆเด้อแทงน้อยเดียวน้อยเดียวเลยเด้อ
เราทีนี้เขาเตะยาเขาโอ้ปัวยาเขาเสียใช่ไหม Thấu thiệt kìa nó
เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
thấu tới rồi
งัวสนเก่ง ในเราเนี่ยแหละก็มีจำเพาะนี่เนาะ ในเราเนี่ยแหละงัวสนเก่งแหละบดามนี่เนาะสิบพันดามนี่เนาะ ที่มีชื่อเสียงดังก็มู่เนาะ
Bắt phá nó nữa.
ดังก็มู่แล้วก็เป็น สิบพันดามนี่แหละ เอาโอ้ย เอา
Có từng cái
แทงหน่อยเดียวละแทงละแทงละแทงละเดียวเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเลยโอ้ยโย โย เอาเอา เอา เอ้ยแทงแล้วแทงแล้วแทงหน่อยเดียวแล้ว สิบพันลำแทงหน่อยเดียวแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งดีๆเด้อย้ำมาเห็นแทงอีก เอา เอา เบิ่งดีเบิ่งดี กำลังเสาเนาะเมื่อยไหลเนาะเสากันนะ มันเสาเมื่อยกัน เออ
Chỗ xa đi gì? Chỗ xa đi gì nữa?
เอาเลย
Có khó thế này.
เอา
Chỉ có mua kia, chỉ có tốn tiền kia.
เอาเอาเอาเลยเอาเลย เอ้ย
Giờ thôi. Đây. Được cả.
สิบพันดามนี่เป็นงัวทนเนาะเป็นสายทนหลาย
Nhau tiền này nè.
คัน เบิ่งดีเบิ่งดี เบิ่งดีเด้อ ย้ำมาเห็นแทงได้ แทงเลยแทงเลย
Lia thì dân của từng đầu thế nè. Sai thế sĩ phụ cho.
โอ้ยแทงน้อยเดียวน้อยเดียวเนาะ เบิ่งดีเบิ่งดี
Tôi chỉ cho nó gì nữa, đó tôi rồi gì kia.
เบิ่งดีเบิ่งดีมั่วหลายมั่วหลาย ก็เลือกหลายแล้วเนาะ สันแดงก็สร้างแดงนี่ก็ถือ แทงถือแทงหลายแล้วเนาะแต่ว่าแทงน้อยเนาะ ถือแทงแทงหลายแล้วว่าแทงน้อย มันเข้าหน่อยเนาะเข้าหน่อยเดียวหน่อยเดียวเนาะ แทงเข้าหน่อยเดียวนะถ้าแทงเข้าไหลนี่ออกแล้วเนาะช้างแดงนี่ เบิ่งดีได้เบิ่งดีได้ ว่างไปได้เนาะว่างแล้วต้องแทงหน่อยแน่ๆเนาะแทงเนาะ เอา
คุณไม่ใช่ชัวร์แล้วก็คือฮะ
เออเอ้ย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 ช้างแดงออกแล้ว สิบพันดำชนะแล้ว อุ้ยช้างแดงออกแล้วเนาะ อุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย สิบพันดำก็ชนะคือทางพี่น้องเห็นอยู่นี่แล้วเนาะ อุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย สิบพันดำนี่เนาะ สุดยอดเลย มาเรารอเบิ่งคู่ต่อเด้อ